สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Planet Zoo Part สามแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องเต่าเหมือนเดิมนะครับ อุ้ยน้องมีลูกด้วย ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวไม่กี่วันออกลูกออกหลานมาเต็มเลย วันนี้ผมว่าผมจะสร้างเออกรงปลาฉลามนะครับ นี่ เอาขุดก่อนเลย ก็ต้องขุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ ไม่งั้นมันจะดูแปลกๆนะทุกคน เอานี่มันขุดขึ้นนี่ ขุดลงเท่านี้ก็ได้นะ ไม่ใช่ดิ ขุดอย่างเงี้ยสำหรับใส่ปลาฉลามตัวใหญ่อะมันน่าจะพอ ขุดเท่านี้มันน่าจะพอแหละสำหรับใส่ปลาฉลามตัวใหญ่อะ ค่อยทำค่อยขุดเพิ่มก็ได้ถ้าว่าถ้าผมคิดว่ามันไม่น่าจะพอ มันจะพอไหมเนี่ย ไปอีกก็ได้นะทุกคน ขุดไปอีกพื้นที่ไม่พอ พื้นที่วางถนนมันไม่พอ อย่างนี้นะครับทุกคน นี่ แต่พื้นที่มันน้อยนะสำหรับดูปลาฉลามตัวใหญ่อะ ผมก็จะทำแบบเตรียมน้ำเค็มไว้ ว่าที่ผมศึกษาคือปลาฉลามมันต้องอยู่น้ำเค็มเนาะ คือมันต้องอยู่ในทะเลอ่ะ มันอยู่ในน้ำจืดไม่ได้ไง คนว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะพอเปล่าสำหรับใส่ปลาฉลามตัวใหญ่อ่ะ ผมว่ามันไม่น่าจะพอหรอก ทุกคนคิดว่ามันจะพอไหม สำหรับใส่ปลาฉลามตัวใหญ่อ่ะ เอางี้ไว้ก่อนแล้วกัน ต่อทางไปไม่ได้แล้วนี่ ได้มาแล้วอย่ามาประท้วงปลาฉลามของเรานะ เราอุตส่าห์ตั้งใจ เราอุตส่าห์เตรียมตู้ไว้ เราก็เลยต้อง เราจะใส่ฉลามให้ทุกคนเห็นชัดไง ก็เลยเตรียมตู้ไว้ ดูดิปลาฉลามเนี่ย ขอใส่ด้วยนะทุกคน ปลาฉลามไม่รู้ว่ามันจะออกมาแล้วมันจะเป็นแบบ ตอนนั้นผมก็รอลุ้นอยู่นะว่าเวลาเต่าที่เราเลี้ยงไว้นั่นน่ะ เวลามันคลอดลูกมามันจะเป็น มันจะเป็นเต่าหรือเปล่า หรือว่าคลอดลูกมาแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลย อันนั้นไม่รู้ แต่ว่า ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในอควาเรียมนะทุกคน ฉลามมันจะอยู่ในอควาเรียม แต่ว่านำเข้ามาอยู่ในสวนสัตว์เลย ใส่เอออันนี้ก่อนนะ เราก็เอาประตูอย่างนี้อยู่แล้วอะ น้ำแบบน้ำแบบนี้เลยก็ได้ แล้วแต่ และ มันแล้วแต่คนชอบด้วยอะ อุ้ยเมซอนมันไม่ค่อยนะ เมซอนนี่มันไม่ค่อยเฟี้ยวเลย นี่ต้องแบบนี้ ไล่ระดับ นี่ คิดว่าตู้มันจะพอทุกคน สำหรับใส่ปลาฉลามยักษ์ ของ เราอะ แต่ว่าเราจะไม่เอาฉลามพวกนั้นยังไม่มานะ เราจะใส่ฉลามขาวก่อน หรือว่าจะเป็นเลมอนชาร์กดี ซื้อเลมอนมาก่อน อันนี้เลมอน ยังไม่เจอเลยครับ เจ้าฉลามขาวอ่ะ เอาฉลามตัวนี้ก่อนก็ได้ นี่ ยังไม่เห็นเลย อยู่ไหนอะ ฉลามมือ อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นลิงกังญี่ปุ่น มันไม่ใช่ปลาฉลาม เออ ไม่เห็นมีปลาฉลามเลย หาเรื่อยๆเผื่อมันมี อันนี้ไม่น่าใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เจอเลยฉลามเนี่ย อันนี้เลดเทล ไม่ใช่ เราไม่ต้องการเลดเทล แต่ที่บอกคือมันไม่มีอ่ะปลาฉลามขาวอ่ะ หรือว่าดูในนี้ก็ได้ นี่มันอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เป็นมอสนะทุกคน นี่ไง ในที่สุดก็ได้มาเจอฉลามยักษ์แล้ว เลมอน นี่ นำร่างของปลาฉลามมาลง เราเขานำปลาฉลามมาลงก็ได้ มันจะลงไปได้หรือเปล่า ตรงเนี้ยมันไม่มีน้ำเลย ปลาฉลามมาส่งเลยนะ ซ้อนกันเลยปลาฉลามเนี่ย ดูดิปลาฉลามเนี่ย นี่คือฉลามใช่ปะ ดูดิปลาฉลาม ผมก็แบบมาดูน้ำไง เตรียมน้ำเค็มไว้อะ อุตส่าห์ลงเตรียมตู้ไว้ มันไม่ลงน้ำเลย อุตส่าห์แบบเตรียมตู้ไว้ เก็บมันไปก็ได้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันลงไม่ได้ ลงน้ำเนี่ย ปล่อยสู่ป่าก็ได้ นำมันไปอยู่ในทะเลต่อ เรามัน เก็บเลมอนชาร์กไปก่อนนะทุกคน นี่ ขอเก็บเลมอนชาร์กไปก่อน นี่นะครับ แล้วก็ ต้องอันนี้ด้วย เฮ้ย อะไรอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอเอออันนี้ก่อนนะ มันจะได้แบบว่ากระดึบกระดึบไปได้ โอเคมันลงไปแล้ว เออลงแล้วดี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  เอ้า คนมาประท้วง คนมาประท้วงฉลาม ทุกคน ดูดิปลาฉลามเนี่ย ใส่ปะการังไปด้วย ปะการังเล็กๆน้อยๆเนี่ย ปะการังไม่ใหญ่มาก แบบ เป็นปะการังเล็กๆอะครับ นี่ นี่ เราก็จะติดเป็นที่บรรยายเกี่ยวกับ เออ ฉลาม ไม่ใช่ดิ เราจะติดเป็นงี้ แบบฉลามอะไรอย่างเงี้ย โอ้พออยู่นี่ว่ะ สำหรับใส่ปลาฉลามตัวใหญ่อะ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะพอ ตอนที่ได้มามันก็กล่องใหญ่อยู่นะ นี่ ท้ายเราก็จะใส่เป็นนี้เข้าไป เนี่ย ทุกคน แบบเราลงไปอะไรอย่างเงี้ยในมหาสมุทรอะ ลึกๆมาแบบ แล้วมันแบบว่ายมาแล้วก็งับมา โอ้โห น่ากลัว แล้วตรงนี้เราก็จะ ทำเป็นกรงอันนี้นะครับดิ กรงตัวกินมด ขายทิ้งก่อน ขายต่อ ไหนดูอันนั้นดิ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ยังไม่เจอนั้นเลย ไอตัวเลยนะ ตัวกินมดอะ จะไม่เจอเลย ตัวกินมด ตัวกินมดแสนหายาก เอาเสือโคร่งมันอยู่ด้วยกันเลยนี่หว่า มันอยู่แคว้นไซบีเรียแน่เลย เนี่ย เสือโคร่งไซบีเรียเนี่ย นี่ เออ เอาปลาตัวไหนดี เออ ไหนละตัวกินมดไม่เห็นเลย ไหนล่ะ หายากจัง เวลาเท่าเดิมก็ได้ งั้นไม่เอา ไม่เอาหมู ไม่เอาตัวกินมดแล้วเป็น เป็นตะกรวดแม่น้ำไนล์ก็ได้ เอาตัวเงินตัวทองก็ได้ ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทอง ยังไม่เห็นเลย นี่ไง ตะกรวดแม่น้ำไนล์ เนี่ย สวนสัตว์เราดาวใกล้เต็มแล้ว มาดูฝั่งของฉลามก่อนบ้าง ฝั่งของฉลาม นี่มาแล้วนะตัวตะกรวดของเรา นี่ นี่นะตะกรวด บ้านมันจะอยู่ตรงนี้ บ้านอยู่ตรงนี้ มีอะไรในน้ำกินไหม ถาดอาหาร นี่ นี่ครับ แล้วก็นี้ก็ได้ ฝอยน้ำนี่ ให้น้องได้คลายร้อนบ้าง จุดเดียวนะ หลายจุดไม่ได้ โอเค ออกมาเจอตะกรวดอินเดียเลย นี่นี่นี่กรวดอินเดีย แอฟริกา มันอยู่แถวแอฟริกาหรือไง ได้แล้วได้แล้ว ใส่ได้ให้เราใส่พอเลย ดูดิ มันแต่มันจะไม่ดำนะ เพราะว่ามันดำไม่ได้ ตะกั่วนั่นน่ะน้ำมันไม่ลึกพอ ไม่ใช่ดิ ไม่รู้อะทำไมมันดำไม่ได้ เพราะว่ามันมันเนี้ย ไม่รู้อะ เอาไว้งี้ก็ได้ แล้วก็เปิดมาเป็นตะกรวดแม่น้ำไนล์ นี่ เป็นที่บรรยาย เกี่ยวกับเจ้าตะกรวดเนี่ย ว่า เขาก็จะบรรยายนะว่า มันมาจากที่ไหน มันมา มันเกิดขึ้น มันมาจากท- ทวีปไหน มัน มันจะตัวใหญ่ขนาด มันจะยักษ์ได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แบบคือมันจะตัวใหญ่เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ตัว ว่ามันก็ใหญ่แล้วนะ เนี่ย ว่ามันก็ตัวใหญ่แล้ว ดูดิคนจะสนใจไหม เอาคนมาสนใจปลาอีกแล้ว โซนปลาเนี่ยคนเอียดเต็มเลย มาเจอฉลามด้วยนะทุกคนนี่ มาเจอปลาฉลาม ไม่เห็นสนใจฉลามเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า